คิมยูแก๊งยูจะไปกอให้พี่หนมดู
นะ เอ็มแบนฟอร์เรนไปจิ
ซ้อมสองทุ่มรอบเดียวเหรอพี่
ไม่ไม่มีรอบสามทุ่มเลยนะ แบบปกติเราซ้อมสองทีมอยู่แล้ว
โอเค
วันนี้เอาป่ามานวดสองคนเอาลิกเตอร์ก่อน เดี๋ยวมา ขอบคุณครับ เสียลูกเมีย
เฮ้ย กบว่ะ กบว่ะ อ้าย
เอาคิกซี่มา คลิกซี่
ขาตายแล้วพี่ หัวที่มา
อ่าดู
จัดไป
เออดู
ตัวอะไรพลิกเลยนะ
ใช่พลิกเลยพลิกเลยพลิกคิกซี่เลยอีกตัวหนึ่งพี่ดู
แบนตายเกิดไหมพี่
ไม่แบนไม่แบนใช้ได้ เอาซับตัวไหนดี มีลัมเบอร์แล้วก็มาล็อก
ครับ
อืม
มันหลอดเล่นได้นะพี่เจ๋วอยู่
ได้ เออเอามาหลอกมาเจเจเอาเอามาลองเอามาเลยหยิบเลย
แต่รีบหยิบไปเปล่า
มันมันหลอกหลอกได้ด้วย
ก็เกินเออไม่มีครับ
มันหยิบหายาคุ้มเลยเนี่ย โอ้โหมาแล้วว่ะ เสียงที่คุ้นเคยพี่
โอ้โห ลูกมึงตื่นแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย อะไรวะนะ ปวดหัวว่ะ <laughs>
ที
เออแบรนด์อะไรดีพี่
ไม่ได้ใช้นานแล้วนะ
เป็นเอลิดอร์เอดอร์เอดอร์
ไม่แบรนด์หายาเหรอ หาเออเล่นดอกก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่เอดอร์ เอดอร์
พลังแฝงอะไรดีวะ
เอาฮายาออก
เพื่อนหนู
ฮายาเตะ ฮายาเตะจอนได้ยินไหมเนี่ย
ทำไม
มันอยู่ปะเนี่ย
ตัวใครอยู่
เออฮายาเตะฮายาเตะ
ใช่ใช่เพื่อนหนู
เสียงมึงเบาจอนไม่ได้ยิน
ที่เบาเสียงหรือเปล่า
เออว่ะกูเบาเสียงมัน
ดังเกิน
มา
โอเค เอาฮายาเตะฮายาเตะแบนเลย
เออ
บ้านใครเลี้ยงลูกอยู่อะ
แต่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
บ้านไอ้จี้
ไม่ได้เลี้ยไม่ได้เลี้ยง เอามาร้องมาร้องเลยตอนสองทุ่มอ่ะเฮ้ย
อ๋อ แต่ว่าหนูอยู่กับเพื่อนคนนี้ให้ติดต่อ ตอนที่แม่เอาของไปให้ไง บอกให้หนูอยู่กับคนนี้
มันเอาเราวิวมา
ประเด็นคือ
เอาอะไรพี่เอาอะไรพี่
ทำไม ทำไม น้องเขา ร้องเวลานี้ตลอดเลยอะ
ใช่ใช่
เอาอะไรพี่เอาตัวอะไรเอาตัวอะไรพี่
เดี๋ยวได้ป่ะ
เอาไอเดีย
แครี่
เอาอะไรอะ ไอ้นี่โอ้โหมันแบนหมดแล้วอะ มีตัวเนี้ย
ที่ว่าเอาคิรินแหละตัวหนึ่ง อ่าคิริน
ฮัลโหลอะไรครับ
เอลสุไหมวะเอามาปิด เอลสุโดนอีโรเมีย
ได้โดนโดนโดน
เอาเทลก็ได้เทลก็ได้ สวยเดียว ไป
นักคอส
คุณหนีไหมครับเนี่ย
เอ็นโจบุ มา
อ่า
Let's go พวกเรา
โกโก้
go go
เอาไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนรองแสงชิบหาย เหี้ยแม่งตายเกิด
ทำไมเขาไม่เอาแต่เกิดมาเลยวะพี่
ผมมันไม่ไม่มีแต่เกิดมา ของเรามีสอง แต่ใช้ได้นะ
ไม่เน็ตกูเถ่าจังวะ เน็ตอย่างเจียวเลย
เน็ตอย่างเจียวข้าวเหนียวติดฟัน
<laughs> เน็ตเกียดเจียวเกิน
แปลว่าอะไรวะ โอ้กลัวแป้งมารูปหน้าจอแล้วแม่งมันเมื่อมเลยครับ ลื่นจะจัด
แป้ง สวย ใส่จัดแจง
สวย คลิปหมด
เจี้ยงเลย
เช็คเลย
มันจบบนเหรอพี่เอ้ยมันจบ จบบน เฮ้ย
กูได้ตัวกูได้ตัวหนึ่งว่ะโกโกดโกด
ไปตัวเล็กได้ปะ
โกดโกดโกด
กดโกรธแล้วกดโกรธแล้ว สองแล้วสองแล้ว
ได้คีย์มาตัวหนึ่งเฮ้ย
กดโกรธแล้วกดโกรธ
เมน เมน
เฮ้ย
แล้ว
มัน
มันอันนี้แล้วอันนี้แล้วอันนี้
นี่แน
แตกสวย่
เฮ้ยต่อได้ป่ะพี่ตั้มต่อได้นะ
นี่แน่โกรธโกรธโกรธอ้าวอ้าวอีกตัวนึง
โดนโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหไม่ตาย
อ้าวโกรธนะโกรธนะโกรธนะอื้อ
ดิกไปหนึ่ง
เกียร์ด้วยเกียร์ด้วย
นึกว่าฮิตสุดท้ายจะตายแล้วเมื่อกี้
โอ้ยพี่ ไอ้ damage กลับอะมันมันเบา
เอ้ยมันยังไม่กลับพี่ตั้มมันยังไม่กลับมันยังไม่กลับมันยังไม่กลับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่หน้าผมเลย
เบาใช่ไหมคิด
กูไล่กูไล่กูไล่ มันไม่น่าตายว่ะ โอ้โหเหี้ยกูตาย
เฮ้ยถอยก่อนปะถอยก่อนปะ ผมยกให้ผมยกให้
ไม่ตายว่ะไม่ตายไม่ตายสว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 ยเฮ้ยครึ่งหลอดดักได้ปะ ดักได้ปะเนี่ยเนี่ยโลมันไม่อยู่อ่ะไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ผมมานะผมมาแล้วผมมา
ฉี่ลงฉี่ลงล่าง
ผมสี่แล้วนะ
โอ้โหเจ็บจัดจัดจะตายแล้ว
พี่จะตายแล้ว
กูตาย <laughs> สัตว์
เฮ้ยผมเฮ้ยมันเกี่ยวโซ่อะมันเกี่ยวโซ่อะ
กูจะตายแล้วเมียดมันเมียดมันกลับบ้านเว้ยเมียดมันกลับบ้านเมียดมันกลับบ้าน
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
เฮ้ยมันไม่กลับว่ะ
ก้อนเล็กก้อนเล็ก
เดี๋ยวขอ
นี่ว่ะ
ก้อนเล็กก้อนเล็กพี่ก้อนเล็ก
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
ขอขอเอ้ย
เอาได้นะเว้ยเอาได้นะกลุ่มมันลงล่างไอ้เจ๊เจ๊เจ๊จะระวังเจ๊
ได้ได้มันโลมันโลมันโล
เจ๊ถอยถอยถอยกลุ่มมันมากลุ่มมันมา
ขึ้นขึ้นเอาเดี๋ยว
เฮ้ยมาได้ไหม
มา
เอาได้นะ
เฮ้ยยกยก
ยก
เอาได้นะ
ยกยกยกแล้วยกแล้วตายตายตาย
ยกยกตาย
สวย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 
สวย
ตายหมดตายหมดตายหมด
เจ๊ save ไว้ save ไว้
ต่อได้นะต่อได้นะ
กลุ่มอยู่มึงอ่ะ
สวย
สวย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 
กดไปกลางกดไปกลางแต่เราอีก
บูมันจะขึ้น
เห็นอะไรแล้วอยู่หน้าพี่
บูมันจะขึ้น
อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่
บูมันจะขึ้นพี่
เนี่ยเนี่ย อ่าพี่มาเช็คแล้ว
บูมันขึ้นบูมันขึ้นครับ
บูมันขึ้นบูมันขึ้นบูขึ้น อยู่กับพี่อ่ะเอาป่ะพวกมึงจะเข้ามา
เอาป่ะหรือว่าดึงเอา
เฮ้ยกลางกลางงัดได้นะพี่สวยยกแล้ว
ถ้าพวกมึงจะเข้ามาก็รีบเข้ามานะมันมาหมดแล้ว
สวย เจ็บมากเลยเจ็บมากเลย
ไม่ไหวแล้ววะ
ถอยก่อนถอยก่อนพี่โบ
พี่ลากพี่ลากทิ้งพี่ลากทิ้ง ได้
สวยสวยพี่ ไปเลยขึ้นเลยขึ้นลิกเตอร์เดี๋ยวผมไป
ปล่อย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  ลากทิ้งละลากบูทิ้งแล้วมันเสียเวลาตีบูอยู่นะเว้ยเอาเลสได้นะ
ผมสี่ผมสี่ผมสี่เฮ้ยเฮ้ยมันมัน
เจเจมาหน่อย
double turbo ไปแล้วนะพี่ด้านล่างอ่ะ
เจ กูเคลียร์คลิปหมดแล้วเนี่ย จะไปเติมตรงเลสเพื่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่นี่มันลงมาแล้วเนี่ยทะลึ่งทะลึ่ง
ผมมาผมมาผมมา
เฮ้ยเลสเลสได้แล้วเนี่ยมันมันมันเหวอ
ผมกลับไปรีพี่ผมกลับไปรีผมกลับไปรี
ไปดัก ดักปะ
มาอยู่มาอยู่
มันเห็นผมดักอ่ะมันเห็นผมอ่ะมันเห็นผมอ่ะ
เล่นลึกแล้ว
เอาไงเอาไงพี่ถอยถอยไม่เล่นไม่เล่น
ได้นะพี่สี่แล้ว
เฮ้ยผมโดนว่ะ
ไม่เล่น
โอ้โหเฮีย
ผมโดนว่ะผมโดนว่ะ
เอาเล่นอ่ะ
เฮ้ยช็อกสวยว่ะเฮ้ยยกหมด
ต้องถอยวะ
ถอยถอย
ยกหมด
ได้แค่สี่ตัวนั่นน่ะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยผมตายว่ะ
มันได้พาสซีฟว่ะ
เล่นนาน
เฮ้ย สวยสวยพี่โบสวยจัดเลย
ได้ปะวะ
ไอ้เหี้ย
แต่โดนว่ะ
เหี้ยปุ่มพรมอื้อหือเผลอกด
ปุ่มโฮมอ่ะ
ปุ่มพรมออกเลย
ปุ่มโฮม
เอาละ
ปุ่มโฮมปุ่มโฮม
กดพลิกอัพ ออก
ได้อยู่เองนำดู คลิปเว็บบนอ่ะต้องไปรับเว็บบนอ่ะมันจะอันนี้แหละ
ผม
ครับผม
ผมรับรับไม่ทันว่ะ พี่โบไปนะพี่โบไป
ต้องให้มัน ตายน้อยสุด
ไม่แตก หรอกห้านาทียังไม่ห้านาที
เฮ้ยต่อต่อหน่อยเทลเทลต่อหน่อยเทลต่อหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
กำลังไปล่างกำลังไปล่างไม่มี flicker นะ ผมจนว่ะ
มังกรดิพี่เอามังกรเดียวมังกรเร็วมังกรเร็วมังกรเร็ว
ฟาร์มนั่นอยู่เลย
ดีไหม
พี่สิงห์อยู่นี่เลยเว้ย
ผมมีนะผมผมผมมียกมีอะไรทุกอย่างเลยนะอันตรงอันติ
นี่ค่ะ L L ตรง L ระวังโดนดักเอ้ยมันอยู่ห้าคนอ่ะ
เอ้ยมันลงมาปิดมันลงมาปิดหมดเลยมันลงมาปิดหมดเลย
ถอยถอยถอย
ยกแล้วยกแล้ว
บอกนะเว้ยกูช่องหนีนะช่องหนีนะช่องหนีนะ
ช็อกหนีอยู่ที่เลยอะพี่ เฮ้ยไปช่วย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 พี่บัว
เมดระวังเมดระวังเมด
ได้ได้ได้
พี่โบโดนปะ
ล่างสองล่างสองล่างสอง
ร่างสามร่างสาม
ล่างสามล่างสามล่างสาม
ขากลับมันมาปะ
มามามาเห็นปะกบกบวิ่งละโอ้โหวิ่งสามว่ะเฮ
วิ่งสี่วิ่งสี่
สี่
้ย
สี่สี่สี่
เฮ้ยสี่ตัวสี่ตัวล่างสี่ ก่อนเล็กได้ โอ้โห
เฮ้ย
วิ่งล่างยับยับ
กบมันไวกว่า
อุ้ยนิดเดียวพี่
เฮ้ยตีไปแล้วตีไปแล้วตีไปแล้ว
ทีเดียวฉี่ทีเดียว ฉี่ทีเดียวครับได้ปะ
เฮ้ยพี่เล่นเล่นมังกรเล็กได้นะ
ศูนย์ดิ
กบมันตีกบเอ้ย
ได้
เอ้ยถอยถอยถอย
มันจะได้ร่างพี่
ล่างล่างโดนล่างโดนล่างโดน
ไอ้เจ๊ถอยถอยถอย โอ้โหยิงไม่ได้ละโดนได้
โอ้โห สี่ตัว
เอากันเล็ก
เอ้ยคลิปละตัวเดียวคลิปละตัวเดียวพี่ได้อยู่พี่
ตายปะกบ
เฮ้ยนี่ตายตายตายมันตายมันตาย
เกิดมา
เฮ้ยคีบคีบไม่เหลือแล้วด้านล่างอ่ะ
เอ้ยผมมาผมมาทันผมมาทัน
ช่วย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 ผมเคลียร์กลางก่อน
ไม่ไม่ตรงเลสมันอยู่ตรงเลสมันอยู่ตรงเลส
เฮ้ยมามาผมมาผมมาผมมาปิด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 นะปิด
เฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยพี่ปิดแล้วพี่ปิดแล้วดิ ช็อกสองช็อกสอง
สวยสวย
โอ้เจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
ยกยกเอนโซยกเอนโซ
เจ็บหมดเจ็บเจ็บเจ็บหมดสวยสวยสวย
สวยสวยสวย
ป้อมล่างได้นะพี่ป้อมล่างได้นะกักกักไปได้ไหม
ได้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 
มันไม่เกิดได้
ล่างได้ล่างได้เฮ้ยบูมันจะเกิด ตัดแม่งเลยครับ
ล่างยาวยังได้เลยเนี่ยพี่ เดี๋ยวต้องเคลียร์กลางคนหนึ่งว่ะ
ได้เฝ้าแค่นี้เราวะไม่ไหวแล้วซีต้องรีแล้ว
เดี๋ยวผม
พี่พี่โบสลับไปก็ได้พี่เคลียร์เสร็จแล้วผมเคลียร์เสร็จแล้ว
ได้ปะ
เออไอบูมันจะได้พื้นที่มาติหน่อย ถีดเข้ากลางไหลเข้าเข้าบนไปจี
ได้ได้ได้พี่
ผมกำลังขึ้นบนนะ
กูกำลังขึ้นบน ก่อนเล็กได้นะเว้ยก่อนเล็กเราห้า
เฮ้ยผมโดนนะวัตเทอร์โบว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเอามันจะเอามันจะเอา
เฮ้ยเอาได้เอาได้ โอ้โห
ผมตายเลยว่ะ
ชี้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 โดน
เต็มหัวเลยนะวัตเทอร์โบ
เอาหน่อยหน่อย
เฮ้ยฟรีฉีอยู่ฟรีฉี
เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยได้อยู่ได้อยู่
ที่เล่นไหลอะ
โอ้โหเฮียกูโดนโดนไหลว่ะ
โอ้ ผมก็โดนเลยพี่
เฮ้ยได้ปะคิเรนต้องเข้าอ่ะเข้าได้หมดอ่ะคิเรนอ่ะสวย
สวย สวย
เออ
ตายหมดเลย เฮ้ยมันเอากลางว่ะ
โอ้โหยีบกลางเราอ่ะ
เอาบนแทนก็ได้นะพี่
ตาย ได้บนได้บนเทรดบนเทรดบนเทรดบน
กลางเสีย ล่างล่าง
เมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลยว่ะโดนดับเบิลเทอร์โบว่ะ
ต้องไปรับล่างต้องไปรับล่างคนนึงไปรับล่างคนนึง
เดี๋ยวผมไปรับไปผม ผมไปรับให้ก็ได้
ไอบูไปแล้วไอบูไปแล้ว
แต่ผมจนว่ะจนจัดเลย
เฮ้ยล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
กูต้องไปว่ะ
ผมต้องไปบนหน่อยพี่
ดิดหลุด
หลุด
เฮ้ยพี่ตรงเนี้ยตรงนี้ได้นะ
ผมมาด้วยผมมาด้วย
ไม่ได้แล้วเยอะ กบกบ กบระวังนะเมด
โอ้โหไอ้ไอโซ่เฮ้ยแต่มันดึงไปแล้วดึงไปแล้ว กลางห้ากลางห้ากลางห้าเรา
ผมผมไปรับกลางรับกลางด้วยรับกลางด้วย
โอ้มันเอาเวทคีปเราอ่ะ
ตัวเดียว
ไอตัวเดียวก็
เอ้ยขึ้นบนหน่อยพี่
ตัวเดียวก็ถือว่าเสียนะ
พี่ มาหาผมหน่อยมาหาผมหน่อยเอ้ยรับวิวอันติแล้วรับวิวอันติแล้ว
เห็นแล้ว
มันโซนอ่ะ
เฮ้ยอะดิ
มันจะเล่นบนมันจะเล่นบนมันจะเล่นบนพี่
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ โอ้กบมันครึ่งหลอดไม่กล้าเล่นแล้ว
บนบนบน
บนมีเมด
ระวังนะระวังนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เออพรุ่งนี้เออสวยสวย
มีเมดอยู่ด้วย
เนี่ยกบมันครึ่งหลอดแล้วเว้ย
เฮ้ยมันจะ
เฮีย
โอ้โหเกี้ยมันทะลึ่งยังวะ
เอนโซกำลังขึ้นมาเอนโซกำลังขึ้น
เอโซ่กำลังขึ้นมาเอโซ่
เอนโซมาขึ้นมาพี่เอนโซมาขึ้นมา
ฉีกกับบ้านฉีกกับบ้านฉีกกับบ้าน
กลางกลางคลิปกลางผมอะ
เอนโตขึ้นไปพี่เอนโตขึ้นไปรอแป๊บนะ
ได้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 รออยู่รออยู่ เฮ้ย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 เอาได้เนี่ย
มันเจ็บนะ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 
เอาได้ปะ
เอนโซมาปิดหลังอ่ะพี่ถอยถอยได้ปะ คิวเลนนะคิวเลนอยู่กับเอนโซอ่ะ
ถอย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  ไหวปะตรงนั้นอะตรงเอนโซ่อะ
โอ้ทีเดียว
โอ้โหเยี่ยไม่ไหว
ใช่ป่ะเออสวยสวย
ตาย
ไอเจ๊เข้าไปหายิงได้ปะ
แต่แม่งเจอกู
พี่
โอ้จะตายหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว
ไปสัตว์
โอ้เจ็บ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 สวย
โบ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 เราวิโบ เราวิวกับพี่เราวิวพี่ฮัลโหลใครก็ได้เราวิวพี่หน่อยไป
สวยสวยสวย
ตาย
เอา dark ดิเอา
ผมมาซ้อนลิก
dark ดิเอา dark ดิ
เนี่ยเนี่ยฉี่ฉี่ได้นะพี่
ได้ฉี่ยัง เอา dark ดิ
ได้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 
เอาดิดิ โอ้โหกูตายว่ะ โอ้โหตีแรงยังวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ผมยังไม่ได้ออกตัดฮิวนะขอเลขมงกุฎก่อน
เราเจาะข้ามมาได้หมดเลยตะกลางวะเฮ้ย ลงไปรับเว็บนะเว้ย
แล้วหูผมไปรับอยู่อะ เอนโซคิดว่ามันจะมาตีปะ ไม่
ไม่ไม่ไม่มันน่าจะเข้าบูเฮ้ยอยู่เนี่ยอยู่กลางสองกลางสามกลางสาม
เอ้ยผมรับล่างอยู่อ่ะผมไม่ได้ไปไฟอ่ะอย่าเพิ่งไฟได้ปะ
ไม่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 ได้ไฟไม่ได้ไฟไม่ได้ไฟ
แป๊บหนึ่ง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 
บนสองกลางสาม
เฮ้ยโซ่เจ็บมากเหรอพี่
พี่พี่จะเล่นเหรอ
เอ้ยพี่ป่าป่ากับเมดอยู่นี่นะถอยก่อน
ไม่ได้โบ
ผม
โอ้โห
ผมอยู่นี่อย่าเล่นพี่อย่าพึ่งโอ้โห
ถอยถอยถอยไม่ไม่
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวเข้าดิสเดี๋ยวเข้าดิสอ๋อ
เอ้ยมังกรจะหมดผมปล่อยนะ
ปล่อยปล่อย
บอกเลยนะพี่
ความจริงอ่ะมึงต้องปล่อยข้างบนไว้ มึงต้องวิ่งมาเทรดข้างบนปล่อยปล่อยล่างไม่ได้นะไอ้เจมส์ดันขึ้นมาเจม
ผมตามพี่ตั้มก่อนตามพี่ตั้มก่อน
บนไม่โผล่ว่ะ เฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะ
ระวังตรงนั้นอ่ะ
มันเคลียร์เด็กนะ
อยู่ข้างล่าง
ล่างล่างล่าง
ต้องต้อง
มันอยู่ข้างล่างมันมันต้อง
ล่างเยอะจัดเลย
เอาเอาเอาบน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 มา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 หน่อย
ไปเคลียร์เด็กเราเรามาขึ้นมาเลย ขึ้นมาข้างบนเลย เจมส์ดันมาเลยมึงดันมาเลยมึงดันมาเลยดันตรง
น่าน่า
ผมผมตัดกลางให้ผมตัดกลางให้
กลางเข้าดันตรงกลางเข้า ปล่อยล่างไปเลยปล่อยล่างไปเลยปล่อยล่างไปเลย
เฮ้ยฉี่ฉี่ ดักฉี่ฆ่าฉี่ได้ป่ะพี่
เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน ปล่อยล่างไปเลยเอากลางเอากลางเอากลางกับบนอ่ะ
ได้กลางอยู่
เนี่ยเราได้กลางกับบนคุ้มแล้ว เสียมังกรไม่เป็นไร
มันกลับมามันกลับมาสองตัวเลยพี่เราเอากลางอีกป้อมได้นะมันอยู่ป้อมอยู่ตอนนี้
เอากลางอีกป้อมหนึ่งได้ดีกลางอีกป้อมหนึ่งก็ได้
เอาดิดิดิเอา
มันหยุดมันอยู่ตอนนี้มันอยู่ป้อมสองตัวผมเห็นอยู่มี
เอ้ย
ผมได้มงกุฎแล้วนะเดี๋ยวผมขึ้นตัดฮิวนะ
เรานำเกือบสี่พันแล้วเรา เล่นถ้าเล่นเล่นห้ามันสู้ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย แต่ต้องเล่นห้านะ
มาละ
อย่าอย่าไฟนะเดี๋ยวรอรอไอโบมาเติมค่อยไฟนะ เรารอเล่นห้าเอาไหลเข้าบัฟนี้ไหลเข้าบัฟมันไหลเข้า
เฮ้ยมันซ้ายซ้ายมือพี่ฉี่ฉี่
เอนโซอยู่เอนโซอยู่เอนโซอยู่
บัฟ มันอยู่หลังป้อมแล้วเล่นห้าได้นะเว้ยตรงเนี้ย
ผมมี flicker เฮ้ยพี่มันมากบมา
คีบเข้าปะ เฮ้ยเอาดิ
แต่พี่จะเล่นก็เล่นได้นะ
เจ็บมันเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวรอคลิปรอคลิปรอคลิป
ผมตัดกลางให้ก่อนพี่พี่
รอคลิปหรือรอไอ้โบเปิดอะ
เฮ้ยจุดกลาง
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วดิ
ตาย
สวย
กบมาพี่
กบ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 
เล่นล่างยาวได้นะต่อได้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเล่นย่างยาวเล่นย่างยาว
เขางงอะไรวะน่ะพี่โบเขางงอะไร
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว
ผมต่อได้อะโหเจ็บไปดิเจ็บดิ
ตอดป้อมได้นะตรงกลาง เฮ้ยมันดึงมันดึงมันดึงไปแล้วมันดึงไปแล้วเจ เฮ้ยเจอยู่ไกลจังวะ
เจ็บเจ็บเยอะเลยเจ็บเยอะเลย
อืมหน้าเข้าจัดเลย
ได้ยี่สิบปลาเลสไปเลสเลสเลสมันจะเกิดเลสมันเกิด
รอรอคองก็ได้นะพี่เอ้ยพี่พี่ไปเคลียร์ล่างต้องไปเคลียร์ล่างคนหนึ่งว่ะ
ผมเอาเอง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 
แป๊บนึงบัฟผมหมดพี่
วนบัฟก่อนก็ได้นะ
เนี่ยคงจะเกินอ่ะพี่
อืม
รอเปิดของก็ได้พี่มามามา
รอรอกูรอดักมันอยู่รอดักโป๊กมัน มันมาละ
ลองอีลูเมีย
เอนโซอยู่ล่างอยู่ตอนเนี้ยพี่
เจ็บจัดเลย
เจ็บเจ็บ รอไหลเข้าไปเล่นห้าไหลเข้าไปเล่นห้ามันแพ้แล้วการเงินนำนำขาดแล้ว
ปล่อยปล่อยไหนพี่ปล่อยไหนปล่อยไหน
ปล่อยวนปล่อยวนปล่อยวนไปบนเว็บหลังอะเว็บหลังไม่ใช่เว็บนี้เว็บหลังนู่นอะ
แบบนี้ใช่ไหมพี่
เวลามึงมึงเออเวลามึงจะปล่อยมึงจะปล่อยเลนที่มี carry อะมันจะขึ้นง่าย เดี๋ยวเราเล่นลอยโบมาเติมอย่างเดียว
เฮ้ยจะ double turbo ใส่ผมว่ะ
เอาเอาเลนให้ carry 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 ให้ carry เอา
เอ้าโทษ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 
มึงมีอยู่แล้วมึงไม่ต้องเสือกเอาไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่เมื่อกี้ผมไม่มีเลส มีแต่บู
รอรอรอเข้ารอเข้ารอเข้า
พี่โบยังอยู่ล่างอยู่นะพี่พี่โบยังอยู่ล่าง
เออมึงยิงป้อมไปเรื่อยยิงป้อมไปเรื่อยยิงไปยิงไปเออ ยิงช่วยเด็กไป
กบมันตีกบมันตีกบมันตี ตอดกบเลยป่ะพี่กบตี
กบรวบแล้ว
เอาได้นะเอาได้นะมันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว โดนเอาดิ
ตัวยิง
มาหน่อยมาหน่อยตามกูมา
ตายผมตาย
มันลงมาเลยมันลงเลยดิ สวย
สวย จบได้นะพี่
ผมตาย
ไอ้เจช่วยเพื่อนยิงหน่อยโอ้
ตายว่ะได้หมดเลย
เอ้ย น่า
โอ้ตายหมดไอ้เหี้ยพวกมึงเข้ายังไงกันวะเนี่ย เข้ายังไงกันให้ตายหมดวะ
ได้ดิ
ไอ้เจมช่วยเพื่อนยิงคนก่อนเว้ย ช่วยเพื่อนยิงคนก่อนอะแบบยิงยิงยิงอะไรไม่รู้เกี่ย
ผมได้ ได้ตันฮิวแล้ว
ถ้าได้ฆ่าเอนโซก็จบแล้วเมื่อกี้ไอ้แม่งแต่แบบไม่ไม่ไม่ทำตัวเดียวกันโดนสวนแตกวะเนี่ยไอ้เหี้ย อ่าเกิน โอเคแล้ว พยายามทำ damage ได้เยอะๆไอ้เจเรื่อง
มันเอา
damage โคตรขาดเลย
มันเอาไปหมดเลยวะ
carry แล้ว ถึง late game แล้วอ่ะ
แม่งรวยเลยเยนโซ
ช็อตเดียวอ่ะ
โซนคลองเกิดก็ได้นะพี่ แต่ล่างวะ
เมื่อกี้กูโซนสามตัว
เฮ้ยฉี่ฉี่ฉี่ ฉี่ตรงนี้พี่
อะดักเอาฉีก่อนเอาฉีก่อนระวังโดนเตะตายนะเว้ย สวยสวยสวยได้แล้ว
ตาย ตอนนี้คือผมมาแรงมากเลยมันไม่มีใครออกกันเวทเลยเว้ย
บุกเข้าบนได้นะเฮ้ยเอาดิดิกบกบเอาดิ
เฮ้ยพี่
โอ้ยโซ่ผม เร็วผมยังไม่ตายพี่
เอาได้เอาได้เอาได้
เอนโซตายเอนโซตายเกิดเกิดเกิด
โดน
ตาย
เล่นบนเลยจบบนเฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มันอยู่มันอยู่
กลางพี่กลางกลางกลาง
มันอยู่มันยังอยู่เอาดิ จบจบจบบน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  ไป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 ไม่มีตัวล้วงเจมส์เล่นได้ ยิงมันเลยยิงมันเลยยิงคนไปเลยไม่มีตัวล้วงแล้ว
สวย
ไอ้ไดคืออะไรช็อตนั้นตายได้ไงวะงง ข้างข้างหน้ามันมีแค่ฉีไม่ใช่เหรอวะฉีกับเอนโซ่วะฉีคนเดียววะเอนโซ่อยู่กับกูอะ
ผมโดนฉี่มั้งโดนฉี่ ตี damage
ตอนช็อตไดขึ้นไปอ่ะพี่งงว่าตายได้ไงวะ โดนเก็บเรียบเลย